เอาละสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือนจำสักที่หนึ่งนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ เขาเรียกว่าผู้คุมนะฮะที่หน้าตาดูโอ้ น่าจะคุมเข้มหน้าดูแถมดูเขาน่าจะกินมาเยอะเลยทีเดียวอะไรฮะตอนนี้เราก็อยู่ใน map Obby เนื้อเรื่องอีกแล้วนะฮะ ถ้าถามว่า map Obby เนื้อเรื่องมันต่างจากที่เราเคยเล่นยังไงนะฮะ ก็ลองกด play ก่อนมีให้เลือกระดับความยากด้วยนะ อันนี้ก็บาง map ก็มีบาง map ก็ไม่มีนะฮะ แต่ว่าที่ที่เป็นทีเด็ดที่ไม่เหมือนกับ map Obby เนื้อเรื่องทั่วไปนั่นก็คือ map นี้ฮะจะเป็น map ที่จะเล่นเป็น first person นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น แล้วแต่ละฮะว่าจะเล่นเป็น first person หรือว่าเล่นเป็นแบบ third person แบบปกติที่เราเล่นกัน แต่ว่าในวันนี้ไหนๆเขาก็แบบออกแบบมาให้เป็นแบบสำหรับ first person แล้วผมก็อยากรู้ว่า เอ้ย การเล่น parkour obby แบบ first person ของ Roblox เนี่ย มันจะยากแค่ไหน เพราะปกติเราเล่นแต่ third person ใช่ไหมมันก็แบบง่ายๆ easy easy baby เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยถูก optimize มาสำหรับการเล่น first person ก็คือแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการเล่นแบบ first person นะฮะ ส่วนระดับความยากก็มีระดับ easy นะฮะ สนุกสนานกับประสบการณ์การหนีผู้คุมคนนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้มี challenge มากขึ้น กาจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วกับดักก็จะมีมากขึ้นนะฮะ ไหนๆก็ไหนเราเล่น obby มาเยอะแล้ว เราเป็น easy แล้วกัน ฉันจะคอยจับแกไว้ ฉันจะไม่ให้แกแหกคุกไปได้หรอก ไปดูคนอื่นต่อ อะไร ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องขังเรือนจำนะฮะ ถ้าถามว่าเรามาอยู่ห้องขังเรือนจำได้ยังไงนะฮะ ก็จำคลิปแพนด้า part ที่2ในไหมที่เรามีการพูดถึงตำรวจนิดหน่อยนะฮะ ก็เนื่องจากว่าตำรวจของประเทศนั้นนะเขาค่อนข้างจะอ่อนไหวพอสมควรเลยนะ พูดนิดพูดหน่อยไม่ได้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าโยนใบสั่งแล้วนะฮะ โอเค ใครตดเนี่ย เอ้ย แกจะไปไหน ฉันจะจับตาดูแกนะ เดินไปดูคนอื่นต่อ โอเคนะ ในระหว่างที่ตำรวจหรือผู้คุมเขาไม่ได้มาตรงนี้นะ เราก็จะแอบปีนไปเพื่อเรารีบไปรีบไปเถอะ เพราะเราไม่ทำอะไรผิดซะหน่อยก็แค่พูดถึงตำรวจนิดหน่อยเอง ไงเราโดนจับได้แล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะตำรวจประเทศนี้เป็นอะไรไปหมด อึช เปิดประตูเรียบร้อยหมู นี่เป็นประสบการณ์การเล่น obby แบบ first person เป็นครั้งแรกต่อย โอเค ต่อยลูกกรงเรียบร้อย ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น obby parkour แบบ first person มานานมากแล้ว อ่ะ กระโดดปึ๊บ ชึบ ผมว่าถ้าเล่นแบบ third person อาจจะง่ายก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าใดๆเลย หนีก่อน กด ปึ๊บ ตรงนี้เป็นทาง เอ๊ะ ทางนี้คุ้นๆนั่นเนี่ยนะ เหมือนเราเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว ไปแล้วนะ เอ้า เพื่อนสาวเราไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยน่าจะโดนจับได้ อะไร ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะหนีไปรอด แล้วก็จะไปไหนดีเนี่ย เอ้ย ผู้คุมเห็นเราไหมน่ะ เอ้ย เอ้ย ตรงนั้นเหมือนฉันเห็นคนแหกคุกหน้าเสื้อส้มๆ แต่ว่าไม่น่าใช่ ไปดูตรงอื่นดีกว่า ค่อยๆย่อง ย่องไม่ได้ด้วย ค่อยๆเดิน เฮ้ย เอ้ย แกแหกคุกมาได้ยังไงเนี่ย กด ปึ๊บ เปิดลูกกรง โอ้โอ้โอ้ เดินดีๆที่คุณจะตด ปึ๊บ โอ้โห ขึ้นตามมาได้ด้วย ปึ๊ ฮึบอ้า my god โอ้โหตำรวจฉลาดโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โอ้โอ้ ฮึบฮึบฮึบไปแล้วเฮ้ย ถึงฉันจะกระโดดได้แต่ฉันตัวใหญ่เกินไปโดดไม่ถึงอ้าวแล้วเขาก็ไม่สนใจเราดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ได้เลยก็คือนะการเล่น obby แบบ first person นี่ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเราเดินดีๆปึ๊บแล้วก็กระโดด โอเคผ่านแล้วเราต้องใจเย็นนะฮะการแหกคุกรอบนี้นี่มีชีวิตและชื่อเสียงเราเป็นเดิมพัน เออและอนาคตเราด้วยแหละตอนนี้เราก็โผล่มายังห้องน้ำชั้นล่างแล้วประตูนี้เปิดไม่ได้ แล้วก็ถังขยะนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าถังขยะมันใหญ่เลยขนาดนี้เนี่ยปกติเราเล่นแบบ third person เราจะเห็นแบบว่าทุกอย่างเท่ากันแต่พอเล่นแบบเป็นมุมมองนี้นี่เราเตี้ยขนาดนี้เลยเนี่ยโอเคเรารีบไปดีกว่านะฮะโอ้โห ทำไมห้องน้ำที่นี่มัน เสียงอะไรอะทำไมห้องน้ำที่นี่มันดูสูงใหญ่จังเลยแล้วเราจะล้างมือไงเนี่ยเปิดประตูหน่อยปุ๊บ ใครฉี่แล้วไม่ลาดเนี่ยกลิ่นนี้ไล่มาเลยกลิ่นนี้ เฮ้ยตรงนี้มีทางลงเปิดโอ้ แค่เห็นภาพก็รู้สึกได้เลยว่ากลิ่นต้องรุนแรงแน่นอน อันนี้สะอาดนะฮะสะอาดตรงนี้เหมือนจะมีคนขุดรูเอาไว้แล้วเนี่ยคลาสสิกการทำทางหนีโดดเลยดีกว่าฮึบดูเหมือนว่าเขาจะขุดมาลึกมากเลยเนี่ยนะขุดมายันแบบว่าใต้โลกเลยมั้งเนี่ยแถมมีส้วมด้วยโอเคอันนี้ก็จะเป็น obby ทางลาวาชึบกระโดดง่ายๆนะฮะนี่ต่อเป็น first person หรือ third ก็ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขา optimize ให้เหมาะกับการเล่นแบบ first person ยังไงแต่เราก็ผ่านแล้วคำเตือนนะสำหรับใครที่เป็น motion sickness นะฮะก็ไม่แนะนำให้เล่นในโหมดนี้นะเพราะว่ามันอาจจะส่ายไปส่ายมาฉันสงสัยเหลือเกินว่าทำไมถึงมีถ้ำ dungeon อะไรบางอย่างอยู่ใต้เรือนจำแห่งนี้เลยเนี่ยไม่แน่ว่าเรือนจำแห่งนี้เนี่ยอาจจะสร้างทับที่กับ dungeon โบราณก็เป็นได้โอ้แถมมีกับดักด้วยหรือว่าเขาจงใจสร้างไว้ใต้ dungeon ก็เพราะว่ากันนักโทษหนี โอเคดูเหมือนว่าเราต้องเดินไปข้างหน้านี้นะ เราต้องคอยดูหินบอลลาวาดีๆเพื่อนลบลบลบ วับ เกือบไปแล้วอะไร ไอโยกซ้ายไอโยกขวา เด้งหน้าเอาไม่เด้งไม่เด้งเอ้ย เงียบโอเคอ่ะค่อยๆไป รู้สึกว่าเราจะวิ่งไม่ได้ด้วยนะเอ้ยไม่แอบตรงนี้ค่อยๆไปค่อยๆไปนะ เรามีเวลา ฉันโดนไอความร้อนตาย ไม่นะเพื่อนโอเครีบไป ปึ๊บ แล้วไงต่อ อ้าว ดูเหมือนว่าเราจะมาผิดทางอ๋อนี่ไงไปถึงตรงนี้อ๋อเกือบแล้วไปแล้ว เราจะลองเล่นแบบเฮ้ยทำไมถึงมีผู้คุมอยู่ใน dungeon แห่งนี้ได้แล้วเนี่ยชักจะเริ่มมีอะไรที่ไม่ค่อยเข้าพวกซะแล้วเนี่ยทุกอย่างมันดูมั่วไปหมดเลยรู้สึกว่าทางที่เราจะเข้าไปจะอยู่ข้างหน้านี้นะ เฮ้ยนี่ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยหมุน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 เฮ้ยอย่าเฮ้ยเขาไล่ตามตูดเรามาแล้วไปแล้วเปิดประตู วิ่งวิ่งบันไดฮึบฮึบปีน ไอหมอนั่นหายไปไหนแล้วเนี่ยฉันว่าฉันรู้นะมันหนีไปทางไหนแต่ทำไมฉันถึงเข้าไม่ได้เนี่ยเขาตัดบทดื้อๆเลยไปดีกว่าเอ้าจู่ๆก็เลิกตามทำไมยอมแพ้ง่ายจังสรุปเขาเป็นผู้คุมหรือเป็นอัศวินยุค โบราณเนี่ยแต่ใดๆเลยแล้วคือเราผ่านมาได้อย่างง่ายดายเฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ดันโดน เขาเรียกว่าผู้คุมเวอร์ชันเก่าใช่มันเถอะนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีเอาเป็นว่าเป็นผู้คุมโบราณแล้วกันอันนี้ respawn ถ้าเรากดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บอ้าว อ๋อเป็นลิฟต์ขยับขยโยกติ้งดอง ไปแล้วหวังว่าคงจะไม่มีใครกดปุ่มตรงนี้นะ กลับเข้าสู่เรือนจำแหละมีทางให้เราเลือก2ทางนะฮะเลือกระหว่างไป security training นะฮะก็คือไปห้องฝึกซ้อมสำหรับตำรวจอะไรงี้แล้วก็ห้อง cafeteria นะฮะเป็นโรงอาหารเอ้ยเอ้า cafeteria ยังไม่เปิดนั่นแสดงว่าเราต้องไป security training ก่อน แล้วนี่อะไรอะ ปึ๊บอ๋อ โอ๊ยดื่มเครื่องดื่มแล้วเราก็จะวิ่งไว ช่างเป็นเครื่องดื่มที่ทรงพลังมาก ปึ๊บกระโดดเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้เราวิ่งไว วิ่งกระโดด ฮึบ เอ้ยเดี๋ยว ล่วงขาหักเอาใหม่ปึ๊บกดเครื่องดื่มใหม่ขอกระป๋องได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้แล้วกระป๋องเดียวอยู่ยาวๆเลยอะไรนี้ก็จะเป็นการเล่น speedrun ครั้งแรกนะฮะที่จะเล่นในโหมด first person นะ ขาหักรอบ2และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราจะได้เล่น speedrun เวอร์ชัน first person นะฮะก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยคอยกะจังหวะการกระโดดให้ดี เครื่องดื่มเมื่อกี้น่าจะเป็นเครื่องดื่มรสมะนาวแน่นอนเลยเรอเหม็นเปรี้ยวปีนขึ้นไปเงียบเงียบ โอเคแล้วไหนห้องฝึกซ้อมสำหรับ ตำรวจเนี่ยอันนี้ fire ladder อ๋อเราต้องหาบันไดแล้วเราโอ้ตกใจ ทำไมเธอเดินอย่างนั้นล่ะเหมือนว่าเขาจะทำท่าถืออะไรบางอย่างอยู่เนี่ยหรือเขากำลังจะพยายามหยุดบลูหรือเปล่าเอาเป็นว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เราต้องหาบันไดนะเพื่อปีนไปท่อระบายอากาศตรงนี้ตรงนี้มีปุ่ม respawn อีกแล้วถ้าเรากดปุ๊บ แล้วไงต่อข้างนอกมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีโอเคเราต้องหาอ๋อบันไดอยู่ตรงนี้ มาบันไดเก็บปุ๊บ โหเป็นบันไดที่ค่อนข้างเบาเลยทีเดียวเนี่ยนะสามารถจับได้ด้วยสองมือแล้วไงต่อปุ๊บแล้วก็ปีนเงียบเงียบเงียบฮึบเอ้ย ยังไม่คล่องยังไม่คล่องเอาใหม่ฮึบ ฮึบโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงเราอาจจะทำผิดด้านเอาวางตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บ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  ฮึบ โอเคผ่านฉลุยฉุยถึงเราจะตัวเตี้ยแต่เราก็แขนยาวเนี่ยตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ห้องระบายอากาศ ห้องแอร์ห้องท่อแอร์อะไรบางอย่างเอ้ยแต่ลมมันแรงมาก โอ้โหพัดลมใบใหญ่ขนาดนี้นี่เอ้ยรู้สึกว่าพัดลมมันใหญ่เกินยิ่งพัดลมใหญ่ แรงลมก็ยิ่งเยอะและลมก็ยิ่งเย็นด้วยต่อไปก็กระโดดข้ามท่อโอ้โหฮึบฮึบฮึบโอ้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 โหตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเล่น Roblox แบบว่า first person ไม่ใช่ดิเล่น Obby ใน Roblox แบบ first person ไม่เคย รู้สึกตื่นเต้นอะไรเท่านี้มาก่อนเลยเนี่ยเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะกระโดดได้แม่นยำแค่ไหนการกะการค่อนข้างจะลำบากใกล้ท่อระบายอากาศแล้วอันนี้อะไรอะ ปึ๊บ อ๋อโอเคปิดลมตรงนี้หรือเราต้องกดอีก อ๋อไม่ได้ได้แค่อันเดียว ฮึบแล้วเราต้องกระโดดข้ามใช่ปะ ฮึบฮึบแอ ไม่ได้การกระโดดข้ามยังไม่ผ่าน ไปยังไงนะน่าจะต้องกระโดดข้ามแล้วมั้งนะฮึบแอะโดดข้ามไม่ผ่านอ๋อนี่ไงมีอีกอันหนึ่งตรงนี้โอเค มาหมุน ปึ๊บแล้วก็ข้างหน้านั้นไออีกอันหนึ่งเอ้ยเกือบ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 แล้วก็ปีมาตรงนี้ปิดลม โอเคปิดลมครบ3แล้วทีนี้ก็เดินได้ซิวๆเลยปึ๊บเอ้ยอึ๊บตัวเตี้ยตัวเตี้ยต้องทำใจฮึบผ่านปั๊บเข้าท่อระบายอากาศท่อนี้จะผ่านเราไปโผล่ที่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ไปทางออกสักทีนี่เรามาห้องพัดลมใหญ่แล้วเหรอเนี่ยโอ้ โอ้ช อืช อื speedrun งัด ฮึบ ฮึบฮึบผมอยากรู้ว่าเขาเล่นแบบ first หรือ third เนี่ยคนนี้เนี่ยฮึบเขาดูคล่องแคล่วว่องไว ฮึบฮึบอ้าวร่วง ร่วงซะแล้วอุตส่าห์ชมโอเคต่อไปอาหารนี้ แรงลมนี้จะพัดพาเราขึ้นไป ฮึบตรงนี้น่าจะต้องเข้าท่อตรงนี้โอเคนึกว่าจะพัดพาเราขึ้นไปแบบไปหาทางออกอะไรอย่างนี้เอ้ยตอนนี้เราก็มาโผล่อย่างที่ห้องครัวแล้วนะฮะแล้วสรุปว่าเขาทำทางเลือกให้เราทำไมเนี่ยสุดท้ายแล้วก็มาโผล่ทางนี้อยู่ดี ฉันคือพ่อครัวประจำโรงอาหารแห่งนี้เอาแล้วแถมตดด้วยคนที่นี่เป็นอะไรกันเนี่ยทำไมเขาชอบตดจังเลยเนี่ยแต่ดูจากหน้าตาพ่อครัวแล้วเนี่ยนะหน้าตาเขาดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยแสดงว่านักโทษที่นี่เนี่ยจะต้องไปทำอะไรแบบว่ายังไงดีไปก่อกวนเขามาเยอะเฮ้ยอะไรเนี่ยมีเลือดบอสด้วยแกรี่ the chef เชฟอ้อโอ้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 หนืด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 โอ้นี่ไงมีปืนอ้ออย่าพึ่ง มาเรามีอาวุธสู้นะ นี่แน่ นี่นี่นี่เอ้ยเดี๋ยวทำไมยิงแล้วไม่เสียงเอ้ย เอ้ยอย่า เข้าใกล้เราเอ้ยนี่แหละติดโต๊ะดีแล้วติดโต๊ะติดโต๊ะ โอ้โห ศูนย์สลายหายไปกับเซนไตสรุปว่าอันนี้เป็นบาซูก้าอาหารนะฮะก็เป็นธรรมเนียมต่างชาตินะที่เขาจะมี food fight กันในโรงอาหารเอาละในนั้นเราก็ได้อาวุธต่อสู้แล้วเราขอเก็บไว้ใช้สู้กับผู้คุมคนอื่นอ้าว โดนยึดกลับไปแล้วฟิวโอ้โหกลิ้ง เห็นตูดเห็นเอวฮึบ แอะฮึบ ลงจอดอย่างนิ่มนวลโถนึกว่าเราจะได้แบบว่าเอาไปสู้กับผู้คุมคนอื่นน่าเสียดายจุงแต่ไม่เป็นไรนี่ exit แล้วปึ๊บสบายโอเคโอ้โอ้โอ้ติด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 โอ้โห dropper แบบย้อนกลับ Mission Impossible ตื่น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 โอ้โหหลบเลเซอร์อันนี้โอ้โหโอ้โหเกือบแล้วหวังว่าสุดท้ายเราคงจะไม่โดนแฉะก่อนนะตื่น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 โอ้โหเราฝึกวิชาสายลับมาเยอะไม่ต้องห่วงแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยในบอก exit ไงมันควรจะเป็นทางออกได้แล้วอ๋อนี่ไง exit อยู่ข้างหน้าแต่ว่าเราไม่มีคีย์การ์ดเราจะต้องหาทางไปทางอื่นและข้างบนนี้มีอะไรไหม มี respawn เก็บท่อนเหล็กเป็นท่อนเหล็กที่เบามากอีกแล้ว ท่อนเหล็กมันเบาหรือว่าเราแข็งแรงรู้สึกว่าถึงแม้เหล็กจะเบานะแต่ก็แข็งแรงมาก เราใช้แค่2แผ่นผ่านได้ไหมเนี่ย use plank to get to across นี่เราใช้แค่2แผ่นพอไม่ต้องใช้ถึง3แผ่นหรอก แล้วก็ ปึ๊บ ประหยัด ปึ๊บโอ้โห ฉันคือประการด่านสุดท้ายถ้าแกจะแหกคุกแล้วก็แกต้องผ่านฉันมาก่อนโอเค shoot the arm มาบาซูก้ามาแล้ว ปึ๊บปึ๊บยิงแผะ แผะเอ้ยเอ้ยแขนเขาจะพังแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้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 อย่าพังไปแล้วหนึ่งแขน หนึ่งข้างแขนหนึ่งข้าง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โอ้เจ็บเจ็บจะบิงจริง อ้าว It's gonna be easy ทำไมมันช่างง่ายได้อะไรอย่างนี้เนี่ยไปนั่งรถกลับบ้านดีกว่า เบรนเบรนนี่เราได้ของแถมกลับบ้านด้วยนะเป็นบาซูก้าแล้วไงดีบาซูก้าอาหารนะฮะปืนนี้เป็นปืนพิเศษที่จะยิงแล้วระเบิดออกมาเป็นอาหารหรือกระสุนเป็นอาหารช่างมาเถอะ อ้าวโอเคถึงแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าถึงแล้วหรือว่าน้ำมันหมดว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยที่นี่จะเป็นปลายทางสุดท้ายของเราหรือเปล่าหรือว่าที่นี่มีเฮลิคอปเตอร์จากเหล่าผองเพื่อนนักโทษที่แหกคุกออกมาได้แต่ไงเราต้องปีนไปดูอยู่ดีว่าข้างหน้าข้างบนนี้มีอะไรโอเคใกล้จะถึงข้างบนนี้แล้ว ข้างบนนี้จะเป็นปลายทางสุดท้ายของเราหรือเปล่า ปลายทางสุดท้าย เฮ้ยนายแหกเรือนจำอันนี้ได้เก่งมากเลย สนใจไปแหกเรือนจำอีกที่หนึ่งไหมล่ะ โอ้ไม่เป็นไรเราเคยไปคุกนายแล้ว เรานี่ติดคุกบ่อยเนี่ย โอเคไงสำหรับการแหกคุก obby แบบ first person ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะสำหรับการเล่น obby แบบ first person นะฮะ ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้เจอมานานแล้วนะสำหรับการเล่น parkour แบบ first person นะฮะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าเบื่อการเล่น obby แบบเดิมๆนะฮะอยากจะลองเล่นแบบ obby แบบ first person ก็ลองเข้ามาเล่น map นี้ดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น map แรกเลยที่เขาเปิดประเดิมระบบเขาเรียกว่าดีการเล่นแบบนี้ขึ้นมา จริงๆ อาจจะไม่ใช่ map แรกก็ได้นะที่แบบว่าเป็น obby first person แบบนี้ เพราะว่า obby ทั่วไปเราก็สามารถซูมเข้าจนเล่นเป็น first person ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าสำหรับ first person โดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดี โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ